สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็มีคอมเมนต์นะฮะบอกว่าอยากเห็นพี่เล่นกับแฟนนะครับ จัดไปฮะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะไปแบกมันซะหน่อย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีกิจกรรม สาม วันสุดคุ้มเติมครบรับยกเซตนะครับ เพียงแค่เติมไม่ครบ เก้าสิบเก้า เพชรเนี่ย ก็จะได้รับกล่องดวงใจนะครับ สีทองกล่องนี้ไปเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
Okay.
สวยมากนะครับผม แล้วก็เติมไม่ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร จะได้รับเป็น skin ice wall ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ครับ สวยไหมได้ฟรีด้วยนะฮะ แถมเพชรเนี่ยยังไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะครับผม กิจกรรมนี้นะฮะก็จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นปืนโกงๆให้ดูนะครับ แล้วก็แบกแฟนไปด้วยนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมารับหน้าที่เดอะแบกนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์นะ บอกว่าอยากเห็นพี่เล่นกับแฟนนะฮะ จัดไปคุณผู้ชมแล้วก็อีกสองคนเนี่ยจะเป็นน้องชายแล้วก็น้องสาวนะครับคุณผู้ชมนะ
Okay.
ฝีมือเนี่ยพอๆกับแฟนผมเลย แต่ว่าแฟนผมใช้นิ้วชี้เล่นเหมือนผมเลยนะฮะท่านผู้ชม มันเลียนแบบนะครับ มันเลียนแบบ มันชอบก๊อปปี้ไอ้หมอเนี้ย มาลุยที่เมืองต้นแม่น้ำนี่ครับ มีตัวลงกับเราด้วย ประมาณหนึ่งตี้นะครับผมไม่ได้หยองบอกเลย อ้าวสวยดิสองชาร์จ มาดิ วีเอสด้วย สองปืนโกงครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะเล่นทั้งเกมเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
ใช้สองปืนนี้แหละเดอะแบก เสียงเท้าว่อนไปหมดนะฮะ เฮ้ย ไม่แตกตามฮะ ไปไหนแม่สาวน้อย ไม่รอดหรอกบอกเลย ดาว เพื่อนเราล้มอยู่ในบ้านนะครับ ตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นบ้านฮะ จอดบึ้มแตก มีอีกเป้า เดี๋ยวไปซ้ำตัวนอกก่อนครับคุณผู้ชม ล้มสองแบบนี้เพื่อนน่าจะเพ่นนะ ผมดูทรงแล้ว เดี๋ยวเกมนี้จะเล่นสองชาร์จแล้วก็ วี เอส นะครับ แต่ขอเวลสามนะคุณผู้ชมนะ
Okay.
โคตรจะโกงนะครับ สองปืนนี้นะผมบอกเลย พร้อมบวกฮะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้บนแมปสามสิบแปดคนนะครับ ตอนนี้ วี เอส เราเวลสามละ มาดิ ไม่ได้หย่องเลยอะ เอามิชามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ผมน่าจะเป็น จี ทู นะครับ เอามานะ <laughs> เดี๋ยวผมเล่นเลยแล้วกัน ขี่รถหาเลยฮะท่านผู้ชม วงฟ้านะครับ น่าจะมีหลงเหลืออยู่แหละ มีเป้า เฮ้ย เจอ เจอหนึ่งครับ ไม่ชนด้วย ดาว เฮ้ย เฮ้ย แตก ดาว เดี๋ยวตัวหนึ่งครับ ไกลๆ อืม ระเบิดไปกินนะวัยรุ่น เอาโดน จอดบึ้มแตกมาดิครับ อือหือบอกเลย เรายิงใครวะนะ ยิงใครไกลๆเลยฮะท่านผู้ชม นี่ไงไอวอลสกายเลอร์ไป เอาแตก มีอีกเป้า เฮ้ย มองไม่เห็นมันน่ะ เฮ้ย หัวแตกมาดิ โคตรรัวทุกคนกระโดดยิงหัวได้ด้วย แต่ตัวนี้เรายังไม่เห็นมันนะครับคุณผู้ชม น่าจะในบ้านแหละไอ้วอลกัน โอ้วงแรงว่ะ อืมไปฮะเข้าวงก่อน
Okay.
ตั้งไอ้วอลไปเพิ่มเลือดนะครับผมสกายเลอร์ ไม่ต้องพันยาบอกเลย เฮ้ยผมเจอหนึ่ง ไม่รอดเรียบร้อยแตกนะครับผม เพื่อนเราโดนใครวะน่ะ ข้างบนมีอีกนะครับผมเดี๋ยวขอพันยาแป๊บ เดี๋ยวต้องขึ้นไปช่วยข้างบน
Okay.
เฮ้ย หัวแตกไปดิมาดิฮะ โคตรจะรัว วี เอส บ้าไปแล้ว เฮ้ย แตกไปดิ <laughs> เมียเราแตก ซ้ำเลย เดี๋ยวค่อยไปชุบนะครับผมเก็บเหรียญไว้เยอะ เฮ้ยนี่ไง ไปบอล ดันเลยฮะ ไม่รอดโชว์สองชาร์จซะหน่อยท่านผู้ชม ปึ้มแตกมาดิเม็ดเดียว แตกโอ้โห แล้วสมีล็อกเป้ามันแคบๆนะสองชาร์จ โอเค ซ้ำเลยโอเคฮะ ไอวอลแปดลูก น่าจะพออยู่นะโอเค ไปลาต่อเลยฮะคุณผู้ชม ขอกินเห็ดแป๊บ เฮ้ยในโดนมีตัวหนึ่งแล้วน่ะ ข้างล่างนะครับผม หอขาวปะ น่าจะหอขาวคุณผู้ชม เฮ้ยเจอละ ไม่รอด เรียบร้อยดาวไปดิ มาดิฮะคุณผู้ชม โคตรจะโกง จะรัวไปไหนเนี่ย <laughs> บึ้มแตกไปดิ โอ้ยนี่ไม่มีไอวอลเลย เฮ้ยผมเห็น เพิ่งลงฮะทุกคน อืมโดนยี่สิบเอ็ด ไปขี่รถซุนเลยละกัน ขึ้นไอ้น้อง เอาขึ้นดิ <laughs> โอเค ไอ้ฮะทีมโกดังเลยละกันนะครับผมเหลือสิบเอ็ดคนนะครับบนแมป มา ว้าวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยร่วง เห็นชุดชมพูเหมือนกันนะครับงงเลยเมื่อกี้ คิดว่าตัวเองวิ่งชนตัวเอง ซ้ำเลยละกัน มีอีกเปล่าไม่น่ามีนะครับในโกดังนะ ข้างนอกแหละนี่ไงไอวอล เดี๋ยวระเบิดเช็คก่อนละกันนะครับผม ไป เฮ้ยโอ้โหรัดไม่ทัน ตรงไหนยิงมันวะ น่าจะตรงลูกศรแดงนะครับเดี๋ยวขอชุบเพื่อนก่อนฮะท่านผู้ชม
Okay.
ชุบแฟนแป๊บ ภาระจริงๆ ไปไปเกิดใหม่ซะ เดอะแบกของจริงฮะท่านผู้ชมฮะเกมนี้ <laughs> สิบสามคิวแล้วครับผมเรามีมิช้าอยู่ครับเดี๋ยวขี่รถป่วนเลยละกัน ไปเปล่า บนแมปเหลือสิบสองคนนะครับผมเอ้ยเพื่อนเราโดนยิงตรงไหนวะ ตรงไหนอะ น่าจะตรงจุดแดงแรกนะครับเอ้า โดนยิงจากตรงไหนวะไม่บอกด้วย เอาตายไปดิ ตายไปดิเกิดมาก็ตาย ภาระจริงๆเฮ้ยเห็นแล้ว แตกไปดิมาเลยครับ อืมชุบไม่ทันว่ะทุกคนวงมาละ ปล่อยมันแห้งตายไปเอ้า ชุบมาก็ตายชุบมาก็ตาย เฮ้ยเจอ ไม่เหลือ เรียบร้อยอีกตัวฮะ วิ่งไปไหน อืมเอ้าแตกมาดิโอ้โหเหลือตัวเดียว วี เอส แม่งโคตรโกงฮะท่านผู้ชมฮะขนาดโดน damage แบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม โอ้โหหรือว่ามันเจ็บอยู่เหรอเอ้ยเจอ ปล่อยปล่อยปล่อย พี่เองไงน้อง เหลือตัวเดียวครับตัวสุดท้าย ดันเลยละกัน โรยไปกิน ไปไหนวะ เฮ้ย ตามตัวสุดท้าย แตกไปดิเอ้ายังล้ม ใจเย็นวัยรุ่น เอ้า อะไรวะเนี่ย ดาวมา ขี่รถฮะ เบิดรถไป บึ้มแตกไปดิโอ้โห ยิงมั่วๆยังเข้าหัวครับ <laughs> โดนร้องสคริปต์แล้วโดนร้องโปรแล้ว <laughs> จังหวะนี้ กี่คิวครับเนี่ย เดอะแบกนะครับที่หนึ่ง แรงไดมอนด์ไอวีนะครับคุณผู้ชม
Okay.
คือแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะสามคนอ่ะดูดิ คิวหนึ่งคิวหนึ่งศูนย์คิว <laughs> ผมสิบเก้า โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวรับชมลาเพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Okay.